คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็กราบสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านนะพี่น้องนะ ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่กันทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงคลิปสูตรวิ่งล่างสามตัวเด่นสูตรใหม่ เพิ่งหลุดนะพี่น้องงวดนี้หลุดนะครับ เพราะว่าไม่มีข้าวตัวไหน เพราะว่า ได้เก้าศูนย์สองผมให้เก้าศูนย์สองมาเข้ามาสามหกนะครับ เขาเพิ่งหลุดนะพี่น้องนะ ผมย้ำแล้วนะครับว่าสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดเสมอไปก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็ถือว่าเข้ายาวนะพี่น้องนะเขาก็เข้ามาตั้งเจ็ดงวดแล้ว อันนี้เราก็จะมาชมของ ของวันที่ สิบเจ็ดมกรานะพี่น้องนะ ก็เอาของวันที่สามสิบธันวามาคำนวณ ก็เอาสามสิบธันวามาคำนวณนะครับก็ง่ายๆนะครับก็เอาหลักร้อย สามตัวหน้าที่สอง มาบวกหลัก ร้อย ต้องขออภัยนะพี่น้องเอาสามตัวหน้าที่สองของหลักหน่วยมาบวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่สองนะครับ มาบวกหลักหน่วย หน่วยสามตัวหน้าที่สองบวกสามตัวท้ายที่สองของหลักร้อยนะพี่น้องนะต้องขออภัย ก็จะ ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับก็เอาเก้า เห็นไหมครับเอาเอาหน่วยมาบวกร้อย เก้าบวกสี่ก็เท่ากับสิบสาม ก็ได้เลขสามมา สามตัวนี้ก็บวก ขึ้นไปอีกห้านะครับ สามบวกห้าก็เป็นแปด นะพี่น้องนะ แปด แปดบวกอีกหนึ่ง ก็เป็นเก้า เก้าบวกอีกสองก็เป็นสิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ก็เริ่มงวดใหม่กันก็ขอให้ปังๆรวยๆนะครับทุกท่าน ก็รอบนี้ก็จะได้แปดเก้าหนึ่งนะพี่น้องนะ ก็จะได้แปดเก้าหนึ่งอันนี้เฉพาะของเลข ล่างอย่างเดียวนะครับเลขวิ่งล่างนะ วิ่งล่างก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีอยู่สามตัว สาม ก็จะมีแปดเก้าหนึ่งนะพี่น้องก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านวันที่หนึ่ง วันที่สิบเจ็ดมกราต้องขออภัยนะพี่น้อง ก็วันที่สิบเจ็ดมกราเป็นของปีใหม่ไปแล้วนะครับเป็นของปีหกห้านะพี่น้องก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านเขาหลุดของวันที่สามสิบ ธันวานะพี่น้องนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่ ของวันที่ สิบเจ็ด มกราแล้ว ยังไงก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดี มีเงินทองกันทุกๆคนครับ